สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีสุขุทุกคนนะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่ง DC 60นะครับ เป็นรถกระสอบนะครับพี่น้องครับ สร้างเบิด บ้านบางโคครับ จวดดีอยู่เด้พี่ล่ะพี่น้อง ใส่อยู่เบิดมือคือกันล่ะครับมื้อนี้ เป็นรถครอบครัวนะครับสำหรับรถกระสอบนี่พี่น้อง สำหรับผู้เฒ่าครับ ว่าจังสันซะ วัยรุ่นคือสิบ่อยากขับดอกพี่น้องสำหรับ รถเก่าๆจังสิ จวดดีอยู่ครับจวดดีอยู่ เกี่ยวเบิดมือกันล่ะครับตั้งแต่4 โมงนะครับ4 โมง4 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิ5 โมงแลงแล้วนะครับพี่น้อง รวมๆแล้วก็สิอยู่ประมาณ10 ไร่อยู่ดอกตี้ ก็บ่ธรรมดาครับ ไปเรื่อยๆครับตามรอบของเพิ่นนะครับสำหรับ M โอ้ DC นะครับบ่แม่น M ผมก็ติดปากครับ DC 60นะครับ60แรงม้านะครับ Direct Injection บ่มีเทอร์โบด้วยครับพี่น้องสำหรับ DC 60ตัวนี้นะครับ เดิมๆครับเดิมๆพี่น้อง บ่ท่านได้เติมได้แต่งอันใดเดิมโรงงานเบิดสุยางสุแนว กองเชียร์ครับกองเชียร์ อยากล่มอยู่ครับนี่ให้นี่นะครับ บ่ท่านได้เกี่ยวนะครับล่ม แต่ว่าให้ลางนี่มีน้ำครับ เกี่ยวบ่ท่านได้ดอกพี่น้องน้ำไหลน้ำลึกนะครับ ก็สิเกี่ยวส่วนที่เหลือนี่ครับเหลืออยู่ประมาณ2 ไร่ นะครับ2 ไร่กว่า เขาก็เริ่มสีสุกเต็มทงเต็มท่าแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่ก็ลงมือแรกนะครับเป็นเขาใหญ่พี่น้องเขาเจ้าใหญ่ ก็ถือว่าแก่แล้วนะครับ ห้วย บักหำน้อย สำหรับรุ่นนี้ก็พอใส่ละพี่น้องนะครับตามหลักสมกับราคา นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 8-9 หมื่นนะครับสำหรับ DC 60เดี๋ยวนี้พี่น้อง ซื้อมากก็ บ่ได้สอบหยังหลายดอกครับ ก็ถือว่า ดีอยู่หลายเติบอยู่พี่น้องที่ซื้อมาแล้วมันเกี่ยวได้ไหมครับ โดยที่เฮาว่าได้ซ่อมอีหยังหลายไหมครับลงทุนไปก็ประมาณ 2-3 พันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาไปในทางแท็กนะครับใบแท็กนี่น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ ฤดูกาลหน้านี่ได้เป็นแท็กใหม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเฮาใส่นี่มันเริ่มบางไหมครับพี่น้อง ใบแท็กนี่อยากย่อนนะครับ เพราะว่าเฮาตั้งเกือบจะสุดแล้วนะครับ ใส่ไปอีก ฤดูข้าวใหญ่นี่ มีสิทธิ์ที่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าสิม่มบ่ครับ สิม่มข้าวใหญ่เฮาบ่ปีนี้เท่านั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ลุ้นกันอยู่นะครับ สำหรับใบแท็กนะครับแต่ว่าตัวอื่นนี่บ่มีปัญหาครับ ตามที่เฮาเกี่ยวเบิ่งแล้วนี่ผ่านนะครับ สบายสบายนะครับจะลุยเลยล่ะพี่น้อง เป็นรถอุ้มเป็นรถกระสอบนะครับบ่แม่นรถอุ้มพี่น้อง DC 60รุ่นร่องกระสอบนะครับ ตามเฮียตามแห้งเฮาเนาะพี่น้องใส่ซ้ำนี่ก็ใส่ไปซะก่อน เพราะว่าเฮาบ่มีทุนพอสิได้ไปซื้อรถใหม่นะครับ ได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าดีแล้วนะครับพอได้เกี่ยวของเจ้าของพี่น้อง ของพี่ของน้องเฮานี่ล่ะ ไปไกลๆก็ บ่กล้าไปดอกพี่น้องครับเพราะว่าย่านมันห่าง <laughs> เหลืออีกนิดเดียวครับนี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่น้อง สำหรับ ดิ่งนี่หรือว่าให้หน้าให้นี่ กองเชียร์เฮานั่งรอรุ่นอยู่ เก็บตกเก็บตก
เห็นให้ ทั้งล่างอยู่บ่อน้อยไหม เกี่ยวเร็วๆเป็น
เดี๋ยวเขา ออกจากถังก่อนพี่น้องนะครับ มันอยากเป็นลมๆอยู่นะครับ เอาเขาลงไว้ซะก่อน มันจังสิได้เบารถลงไปอีกจักหน่อยนะครับ
โอ้ยเอิ้นน้ำอยู่ประจัก ว่า โอ้ย ใส่น้ำ เอาฟางเดียว ให้อยู่มันฟางสุดท้ายต้องเอาฟางสุดท้ายเด้อเว้ย ได้เรื่องแม่นบ่ยายจอย โอ้ยหมดแล้วไปอย่างไปแล้ว อยู่แห้งแล้ว
สภาพเดิมๆเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ดันก็เป็นของเดิมนะครับ เป็นของโรงงาน
งานเดียวคนละ30เลย เพิ่นว่างานนี่เกือบ30
ใครอยู่มีแต่ผู้แข็งแรงอยู่
แข็งแรงแข็งแรงกว่านี้อีก
มือแรงแข็งแรงกว่านี้อีก ผู้เอาตัวแข็งแรงกว่านี้มือแรงนี่หมานเข่าปานนี่
ว่าเป็นหยังผู้นักนักมา แค่เขาเดียว
ตะเวนก็เริ่มค่ำค่อยแล้วพี่น้อง ว่าสีนวลเนี่ยมันเลี้ยวครับนี่เหลืออยู่ วาง2 ไร่นี่นะครับ จังสิพากันเศร้านะครับ นี่เหลืออยู่ส่วนนี้แหละพี่น้องครับ มืดมากอะ บ่เห็นหงนะครับ ไฟก็บ่ค่อยแจ้งเท่าใด ลองเบิ่งแล้วนะครับไฟมัน บ่แจ้งเท่าใดก็เลยบ่อยากเกี่ยวกลางคืนนะครับพี่น้องครับ เทิงคนครับก็ มีแต่มือใหม่นะครับบ่แม่นมือเก่า ก็พ่อพากันเฮ็ดได้อยู่ช่วงนี้ เริ่มสิเข้ามือแน่ เอาสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากกันซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจัง พ้อกับทีมงานช่างเบิด เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวัง ในสิ่งที่เราต้องการสู่ อย่างสู่แนวเด้อพี่น้อง โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่ง มื้อนี้เป็นผู้เว้าผู้จา คือเก่าเนาะครับพี่น้องครับ อยู่ดีสำบายสู่คนพี่น้อง สวัสดีครับผม
โอ้ โหดหน้าแต่ว่า